สถานการณ์ที่กาซาค่ะที่นั่นเนี่ยอาจจะพอดูมีความหวังขึ้นมาบ้างนะคะ หลังจากที่สหรัฐออกมาเปิดเผยนะคะว่าอิสราเอลยอมตกลงตามข้อเสนอหยุดยิงในกาซาของสหรัฐแล้วนะคะ ขณะที่กลุ่มฮามาสออกมาเปิดเผยนะคะว่ากำลังทบทวนข้อเสนอดังกล่าวอยู่ค่ะ เนื่องจากไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องที่ทางกลุ่มเนี่ยต้องการสักเท่าไหร่นะคะ
ก็ต้องติดตามกันต่อว่าจะยอมรับหรือไม่นะคะเพราะว่ารายงานบอกว่าเบื้องต้นระยะเริ่มต้นเนี่ยของข้อเสนอนี้จะครอบคลุมเรื่องของการหยุดยิง หกสิบ วันด้วยกัน แล้วก็จะมีเรื่องของการจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ผ่านองค์การสหประชาชาติเข้าไปในกาซานะคะท่ามกลางสถานการณ์ความเป็นอยู่ของชาวกาซาตอนนี้ยังคงเรียกว่าแร้นแค้นค่ะ ภาพลักษณะนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะอย่างชาวปาเลสไตน์ในกาซาซิตี้เนี่ยล่าสุดก็ยังมีภาพของการถือภาชนะเข้าไปพยายามจะรุมแย่งอาหารบริเวณจุดแจกจ่ายบรรยากาศเต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวาย บางคนมารอคอยด้วยความหวังว่าจะได้รับอาหารกลับไปบ้างแต่หลายๆคนเองก็บอกว่าไม่มีอาหารติดมือกลับบ้านไปเลยนะคะ ภาพแบบนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่อิสราเอลเปิดทางให้จัดส่งความช่วยเหลือเข้าไปในเขตกาซาหลังจากปิดกั้นมาเกือบจะสามเดือนเต็ม ส่วนถ้าไปดูทางตอนกลางของกาซาก็ยังมีประชาชนทยอยไปรับสิ่งของช่วยเหลือที่แจกจ่ายโดยมูลนิธิ Gaza Humanitarian Foundation ในจุดแจกจ่ายที่เขาบอกว่าเพิ่งจะตั้งขึ้นใหม่คนค่อนข้างแน่นขนาดนะคะอย่างที่เห็น หลายคนระบุว่าพอเดินทางมาถึงจุดที่บอกว่าเป็นที่แจกจ่ายสิ่งของเนี่ยไม่เหลือสิ่งของช่วยเหลืออะไรแล้วให้นำกลับบ้านได้นะคะแต่บรรยากาศก็วุ่นวายด้วยในขณะเดียวกัน ส่วนโฆษกทำเนียบขาวเปิดเผยว่าอิสราเอลตอนนี้ ตกลงตามข้อเสนอหยุดยิงในกาซาที่สหรัฐเป็นฝ่ายเสนอแล้วส่วนกลุ่มฮามาสเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการไปทบทวนดูข้อเสนอดังกล่าวแม้ว่าเงื่อนไขจะไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องของทางฮามาสเองก็ตาม สื่ออิสราเอลรายงานว่าเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยแจ้งต่อครอบครัวตัวประกันที่ยังถูกจับตัวอยู่ในกาซาระบุว่าอิสราเอลตอนนี้ยอมรับข้อเสนอที่มาจากทางโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐกับสตีฟวิตคอฟผู้แทนพิเศษตะวันออกกลางของสหรัฐแล้ว สหรัฐเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวข้อเสนอนี้ทั้งหมดแต่ว่าสื่อในสหรัฐอย่างเช่น The New York Times เนี่ยรายงานอ้างเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่มีข้อมูลใกล้ชิดกับการทำงานเรื่องของข้อเสนอนี้นะคะระบุว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ยตัวข้อเสนอนี้ครอบคลุมเรื่องของการหยุดยิง หกสิบ วัน แล้วก็การจัดส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปผ่านทางองค์การสหประชาชาติ ส่วนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสระบุว่าทางกลุ่มกำลังศึกษาข้อเสนอนี้แล้วก็จะต้องหารือกันเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ แต่ระบุว่าเงื่อนไขของตัวข้อเสนอที่ว่าเนี่ยสะท้อนจุดยืนของอิสราเอลนะคะและไม่ได้มีการระบุถึงคำมั่นสัญญาว่าจะยุติการสู้รบหรือว่าสงครามการถอนกองกำลังของทางอิสราเอลหรือว่าการยอมรับความช่วยเหลือตามที่กลุ่มฮามาสเรียกร้องไปแต่อย่างใด อีกด้านหนึ่งนะคะความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในฝั่งเวสต์แบงก์เนี่ยรัฐบาลของอิสราเอลอนุมัติการสร้างชุมชนใหม่ ตั้งใหม่ยี่สิบสองแห่งด้วยกันนะคะในเวสต์แบงก์ อิสราเอลคาสรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเนี่ยประกาศข่าวนี้เมื่อวานนี้นะคะระบุว่านี่เป็นการตรึงการครอบครองยูเดียกับสมาเรียซึ่งเป็นชื่อที่รัฐบาลอิสราเอลใช้ในการเรียกเวสต์แบงก์ ระบุด้วยว่าเป็นการดำเนินยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ที่จะเป็นอันตรายต่ออิสราเอล สื่ออิสราเอลเนี่ยรายงานอ้างคำแถลงจากทางกระทรวงกลาโหมระบุว่า ในบรรดาชุมชนใหม่ที่ตั้งขึ้นเนี่ยจุดตั้งถิ่นฐานที่มีอยู่เดิมก็จะได้รับการรับรองตามกฎหมายแล้วก็จะมีการสร้างชุมชนแห่งใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นด้วยทำให้นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่อาจจะทำให้ความแตกแยกกันระหว่างอิสราเอลกับพันธมิตรบางประเทศทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่มีหลายชาติก่อนหน้านี้เคยออกมาขู่ว่า จะใช้มาตรการคว่ำบาตรกดดันอิสราเอลถ้ายังเข้าไปยึดดินแดนในเวสต์แบงก์ ทางด้านของโฆษกประธานาธิบดีปาเลสไตน์ประณามความเคลื่อนไหวนี้ว่าเป็นการยกระดับความตึงเครียดและท้าทายความชอบธรรมในมุมมองของนานาชาติและเตือนด้วยว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยเฉพาะมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ฉบับที่ สองพันสามร้อยสามสิบสี่ เจ้าหน้าที่ฮามาสระบุว่าการประกาศสร้างชุมชนใหม่ ยี่สิบสอง แห่งรวมถึงตั้งชุมชนในจำนวนเดียวกันนี้เนี่ยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของสงครามที่เขาเรียกว่าเนทันยาฮูเป็นผู้นำในการต่อสู้กับ ผู้คนชาวปาเลสไตน์ในขณะที่องค์กรพัฒนาเอกชนอิสราเอลชี้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะเปลี่ยนโฉมเวสต์แบงก์อย่างมากแล้วยิ่งทำให้การยึดครองพื้นที่เนี่ยอย่างรากลึกลงไปกว่าเดิมชัดเจนว่าเป้าหมาย ของรัฐบาลอิสราเอลก็คือการขยายชุมชนเอาคนเข้าไปอยู่อาศัยในเวสต์แบงก์แบบไม่มีการปกปิดอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ ชาวอิสราเอลประมาณ เจ็ดแสน คนปัจจุบันอาศัยอยู่ท่ามกลางชาวปาเลสไตน์ที่ในเวสต์แบงก์เนี่ยเป็นที่อยู่ของชาวปาเลสไตน์ประมาณ สาม ล้านคน ภายใต้การปกครองของกองทัพอิสราเอลมีองค์การปกครองปนตนเองปาเลสไตน์หรือว่า พี เอ ดูแลอยู่ในบางพื้นที่ซึ่งชาวปาเลสไตน์มองว่าดินแดนในเวสต์แบงก์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะตั้งขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของรัฐในอนาคตที่หวังว่าจะเกิดขึ้นร่วมกับพื้นที่เยรูซาเล็มตะวันออกกับเขตกาซาค่ะ ความหวังก็อาจจะริบหรี่ลงเรื่อยๆนะคะในส่วนของการตั้งรัฐปาเลสไตน์ซึ่งก็เห็นได้ชัดเจนจากความเคลื่อนไหวต่างๆของอิสราเอลว่าทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เกิดรัฐปาเลสไตน์ขึ้นได้ในฝั่งกาซาเองก็มีการโจมตี อย่างต่อเนื่องฝั่งเวสต์แบงก์ก็เข้าไปยึดพื้นที่แล้วหลายๆคนก็วิจารณ์ว่าจังหวะที่ทั่วโลกกำลังหันไปมองความแร้นแค้นความลำบากที่เกิดขึ้นในกาซาจังหวะนี้แหละอิสราเอลก็ประกาศตั้งชุมชนขึ้นใหม่ในเวสต์แบงก์นั่นเอง